หนูอยากรู้เรื่องคู่อะค่ะ หนูจะมีคู่กับเขาใช่ไหมคะ
หนูมีเวลาอีกสามเดือนตามหาเขาให้พบ หนูจะไม่ตายอย่างเดียวดายแน่นอน
ฉันน่ะไม่อยากเกิดมา แล้วก็ตายไปโดยที่ยังไม่รับรู้รสชาติของการมีแฟน
แกพูดตามฉันนะ ปีนี้เราจะมีผัว
ปีนี้เราจะมีผัว ตำราสี่ศาลเจ้าเก้าวัด คู่มือสละโสดสไตล์สายมู
นี่มันอนาคตชีวิตคู่พวกเราเลยนะเว้ย
โอ้ my god สิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะเขาส่งผู้ชายมาให้แกเลือกทั้งสามคนแล้วนะเว้ย
มูได้ผลจริงๆด้วย
มาลาครับ ขอผมจีบคุณมาลาได้ไหมครับ
มาลาคะเจดว่ามันยังไม่สายไปนะคะ ที่เจดจะโชว์ด้านโรแมนติกให้มาลาเห็นนะ
ถามจริงครับ เป็นแฟนผมนะ
ปกป้องเนี่ยยังโสดอยู่ไม่ใช่หรอทำไมไม่คบกันไปซะเลยล่ะ
แกไม่ชอบมันมั้งหรอ
ถ้าชีวิตนี้แกขาดฉันไปเนี่ย แกจะอยู่ยังไงฮะ
ก็ไม่ต้องขาดดิ
ก็ทุกคนมันดีไปหมดเลยอะแก
ถ้าตัดสินใจไม่ได้แบบเนี้ย มันคงต้องให้ท่านช่วยแล้วล่ะ
สาธุ ช่วยบอกหนูทีว่าหนูจะต้องเลือกใคร ช่วยดลจิตดลใจให้หนูด้วยเถิดนะเจ้าคะ